You held me down, but I broke free.
เอ้ยไม่ใช่ลูกพี่พูดผิด
I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive.
ระวัง
'Cause I already saved my life.
มันมีคิว
โอ้ยสวยเกิน เอาดิ อุ้ยอุ้ยเฮียปิง
'Cause I already saved my life.
สู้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  อี แดกนะ กูโดนแดกกูโดนแดกกูออกไม่ได้ กูดูดเลือดกูดูดเลือดดูดเลือด โอ้ไม่พอไอ้ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ล่วงไปดิ แต่กูโดนบล็อกแชร์ไป2กลุ่มอะจากคนดูที่แบบ เชี่ย เลนอยู่ล่างว่ะสลับเลนว่ะ แดงอันตรายนะเนี่ยก๊อฟ
ว่าไปแล้วไม่มาช่วยกูเขียนเลย
ฝากเช็คหน่อยเด็ก
อยู่
อ๋อไม่ ก๊อฟช่วยกูเอาได้ปะ
เดี๋ยวกูลงไปแบบ
อยากได้
เกมมันขึ้นไปบนนะระวังนะเฮ้ยหนุ่ยลองเล่นกับมันดิหนุ่ยเล่นกับมันดิ
เชี่ย ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
ตายนะกูบอกให้
เจ็บบนนะไอ้
มันได้เงินเยอะกว่าเดิมเหมือนเดิม
คนลาดได้ เกือบ30 บาท27 บาท
อุ้ยเขียนนวล
โอ้ยโอ้ยปิงปิง เฮียกูตายแน่เลยโอ้โห
ล้างล้างล้าง
เอ้ยค้างตลอดเลยเวลาเนี้ย
เดียวอยู่อ่ะ
ต้องรีเกมเลยเฮียโอ้โห1,200กู1,000 เดียว
อืม ไอ้จนไอ้
กูตายอีกเอ้า
ได้ไหมนะ
โอ้เงา
ขึ้นบนแล้ว
วิ่งหน้าดักกูอยู่พุ่มตรงกูเนี่ย
หลับแม่งเดือด
เอาคีไม่ได้วะ
โอ้ยกาก
ลิงปิดด้วยนะระวังนะ
โอ้ยกาก
มันอยู่พุ่มตรงกู
เอาลำก็ได้เอาลำก็ได้ เราอยู่แล้ว
ตายแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยรับบวก
แล้วกูตาย เสียป้อมล่างแล้ว
เอาบนแม่ง
จะ กลาง
2,700ไปแล้วได้คิวกูไป2ตัวแบบฟรีๆที่
หน่วยมาเนี่ยเอาขึ้นไป เอ้ยมา
มันมีล็อกมันมีล็อก ล็อกหัว
ในพุ่มในพุ่ม พุ่มแดงพุ่มแดง
กูไปรีนะ ปล่อยไปเลยก็ได้กูว่า
ตายตาย
ลิงไป
อ๋อกูที่อยู่อ่ะ กูมานะ
คลิปกลางคลิปกลาง คลิปกลางเพจ
เออกูไปกันนะ
ต้องรีเด้อเพื่อนๆต้องมา
แตกกันอะ คลิปจะหมดแล้วอุ้ยเฮียไม่ไหวว่ะ
ไปอยู่ไป
กูแข็งกูแข็งกูแข็งอุ้ยตายอุ้ยเหี้ยแม่งกด
จะถึงแล้ว
หมดหมดหมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด
แข็งไม่ได้วะ โหยไอ้เหี้ยรีบมันติไปหน่อยเถอะ
กูไปคุมให้หน่อย นี่ไงมันอยู่นี่
ไอ้มันรวยนะเว้ยเฮียเนี่ย
ลูกพี่ตาย
เอ้ยไม่ใช่ลูกพี่ผู้ผิด
เฮ้ยลูกพี่รอดอยู่
แล้วลูกพี่ระวังอันติ
อยู่มันเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยมันหายหมดแล้ว
โดนไปดีโดนไปดีกูมากับมีหน้า
อารามอยู่นี่อารามอยู่นี่อารามอยู่นี่
ไปไม่ได้วะ
บนแตกแล้วเฮ้ยมารับเอาบนมาหน่อย
ไม่เอาเดี๋ยวเสียเอล
เออ
เอาเดี๋ยวยอมจน
นำจนเหรอ
บอกเขาคนยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวเสียเอลเฮียไม่คุ้ม พี เฮ้ยไม่ตายสวยอิง หายไปซะสัตว์
เข้าบล็อกฟ้าเปล่า
ตรงเองนะตรงเองนะ ระวังอารามนะ เอ้าแทงบอลเลยสัตว์เลย
คุยอะไรอ่ะ
โคตรแรงเลย
คุยอะไร ฟัง ไม่ก็ฟังอีกทีนึง
ไม่มีแรงไป
เรื่อยแรงนะระวัง
ไม่ใช่คนแรงเลย
อุ้ยเฮียลืมดูเรียบร้อยกู
เฮียแม่งดูดเลือดเลยอุ้ยแม่โอ้ยขอโทษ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 
เอาเวลา
เออตายเลย
อู้อุ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ยืนไม่ไหวแล้วแม่ง
ลูกพี่มา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มีตัวตาม
อยู่เอง
บนเข้าบนเข้า เฮ้ยบนเข้าบนเข้า เรียกวนติเคลียร์อะไรครับ กลางเข้าเลย ให้แม่งยิงทำลาวิวไอ้เหี้ยลำ
เชื่อไม่น่าติ
วงเกียน
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
ผมน่ากระโดดเข้าไปในป้อมเลย
โอ้ยสวยเกิน
แมวดาร์ก
มาว่ะตีก็ ต้องเล่นอ่ะ
ไปพี่
เว้ยเอ้ย เฮ้ยเราวิวเราวิวเราวิวตายเราวิวตาย
โดนโดนโดนยิงโดนยิงโดน ตามอยู่เกียน
เฮ้ยมึงชุดตรงลูกพี่
เมด
บีบอยู่บีบอยู่บีบอยู่
เฮ้ยล่าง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 
มันไม่ได้ไม่มีเลือดว่ะ
โอ้โห
อือหือ
เพราะอะไรอ่ะ
ลิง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 พุ่มนะ
ลิงมาเนี่ย อยู่
อุ้ยอันติ
ใครโดนวะ มันเริ่มบีบเล่นละ
นี่โดน
ไปข้างล่างไอ้เหี้ย
ล่างช่วยล่างหน่อย
โอ้แรงเกินระวังนะ
ช่วยหน่อยก๊อฟจะตายแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูไม่เห็นระวังมันแดกระวังมันแดกมันแดกหาที่แดก
นะได้ได้
ได้แดกได้ อุ้ยได้นะมีคนตามเลยนะ
เอาเรื่อยๆมัวแล้ว
ไม่ต้องตามก็ได้ไม่ต้องตามก็ได้
สวย
คนเดียวก็ไหวใช่ไหม
ไอ้แชร์ไปดิ
กินไม่เข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตามดีวะ
มาแล้วก็กลับมาแล้ว
อย่าเพิ่งผมทำล่าง
หน่วยโดนนะ
ลูกพี่โดน ถอยมาได้
อิง
กลับอย่ากลับอย่า
เชี่ย
ซ้อนให้เลยไปซ้อน
ไอ้ขวา
ไม่ลาวิวพี่
รำคาญ ลำ ก็ตามเหี้ยหนาไป
มันจะแดก
มีแข็งกูมีแข็ง
เอาดิอุ้ยเชี่ยตึง
หาลิงไอ้เหี้ยลิงเหรอวะ
ก
เฮ้ยเราไม่อยู่สวยสวยสูวยถอย
เอาเลย
เพราะแตกว่ะมีดันล่างไว้นะ
เอ้ยลาเวลตายลาเวลตาย
กูเคลียร์ล่างนะกูเคลียร์ล่างนะ
ไอ้เหี้ยอิงโคตรแรงไอ้สัส
ไอพิงไหวอยู่
แล้วยังไหว
มาอยู่เองมาอยู่
เฮ้ยลิงมาลิงมาลิงมา
กูไม่มีอะไร
กีบล่าง
กูไม่มีอะไร
ระวังอะไร
ไม่ร้องลิงในป่าเพื่อน
โอเค
ติดบน
ไม่มีไป
มันน่าจะเอาก่อนแล้ววะ
ไปป่ะ
ไปโซนก่อนนะกูกัดบนนะ
เฮ้ยลูกพี่ โทษ
ให้เกียนเคลียร์ดิ
อืม
ลิงอีกตัว
อันตรายแล้วว่ะอิง เชี่ยเดี๋ยวมันพุ่งมา
แครี่อยู่บน
ก็ไม่เปิด
นี่กูมีสกิลเช็คอยู่
ต้องมา โอ้ยล่างสอง
ลิงมาก
ปิดได้นะเว้ย
ไอ้จะตาย
ปิดลิง
ปิดได้นะเว้ยตรงอิงอ่ะวิ่งหาอิงอ่ะโอ้
นะไอ้เหี้ย
แล้วลูกพี่ตาย
ไม่ทันลูกพี่โดนอิง
เที่ยว
ยิงอยู่อิงยิงอยู่
ต้องถอยเลยอ่ะ
ว่ามันไม่มีปิ๊กมันไม่มีปิ๊ก
ผมต้องเคลียร์
ไปอิง
พอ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 
อิง
พอพอเดี๋ยวกูเรียกมา
กลับเลยกลับเลย
แดกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูโดนแดกกูออกไม่ได้
กูออกได้เพื่อนกูค้ำนะ
กูดูดเลือด
ถอยแล้ว
โอ้โหไม่พอไอ้
เกียร์ กลางเกียร์กลางเกียร์กลาง
ไม่ได้อะ
เลยใส่
กูมีกันเลือด เอาก็ตัว
มา
เกิดแล้ว
อารามยังไม่เกิด
ไปอยู่
วิ่งวิ่งวิ่งหน่อยวะ
วิ่งอยู่กูช้าว่ะ
ลิง
เอาดิ
มาเพื่อน
วิ่งอยู่ ล่วงไปดิ
มาก่อนนะ
เอาดิอารามไม่อยู่อ่ะ
ไหนก่อนแล้วบอกว่า
เกียนอยู่ตีนก่อนดิ
พี่จะไป
สักล่างเลยผมไปทำบน
อุ้ยเฮียกูโดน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 ติ โอ้โหลิเลียเกิดลิเลียเกิด
เลยวะจับเลยวะ
ตายตาย
ได้กอดต่อ
ไม่ได
เอามัน้ได้เหรอ
ล่าเดินไปโชว์เกมไม่อยู่เนี่ย
เออ
อันเลนไป
เราวิวตัวกูแรง เฮ้ยเรายืนโซนก๊อตได้นะเว้ย มาเคลียร์ก๊อตปะ
ไม่มันกูยิงไม่ค่อยได้ว่ะ มันขี่กูยืนยากมากเลยตัวกูอะ
กูกักกะลำไปให้
เนี่ยมันขี่เฮ้ยมันขี่อิงแล้วมันขี่อิงแล้ว ช่วยอิงหน่อย
ต้องกูต้องกูต้องกู แม่สวดแม่งเลยสัตว์
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยทีเดียว
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
เฮ้ยช่วยหนุ่นหู หมดลงมาก
อุ้ย สัตว์
โอ้โห
ร้อยเจ๋งไอ้สัตว์
แม่งดูดเลือดเหรอ
เจ๋ง
<laughs>
ปากดีจังวะ
อืมมันฟรีจัด
ดีใจไป
ผมเข้าไม่ถึงเลยแหละ
เออเหี้ยเก่งเก่งเก่งเล่นเก่งเล่นเก่ง
เก่งสุด
อืมเก่งเก่งเก่งแล้ว ได้ก็ดีใจไป